สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม granado espada นะครับ เอาล่ะครับ รีวิวกันต่อไปเลยนะครับ เนื่องจากว่าเรามีตัวที่มาต่อคิวกันยาวมากนะครับ วันนี้นะครับตัวที่เราจะรีวิวกันก็คือ น้อง Daisy นะครับ ปิด2ตัวนี้ไปก่อนนะครับ น้อง Daisy นะครับ ก็จะเป็น ตัวที่ใช้หน้าไม้เนาะ แล้วก็ เอา ออกไปก่อน ขอดูหน่อยนะครับ มี AR 65 ผมใช้ AR 66 Defense 100 เหมือนเดิมนะครับ โอเค แล้วก็ Y Light แต่ผมไม่อยากใช้อาวุธเนี้ย ผมอยากจะใช้อาวุธ ของ นี่ Demon โอเค เป็นหน้าไม้แบบฟรีๆนะครับ จะได้รู้ว่าแรงไม่แรงเนาะ เอาเป็น Demon นะครับ เฮ้ย เดี๋ยวต้องออกไปดูนั่นอีก มันเปลี่ยนอาวุธนะครับ AR อาจจะเพิ่มหรือลดตามอาวุธนะครับ นี่เหลือ 62 ใช่ไหมครับ 62 ก็ใช้ 63 เนาะ 63 Demon ครับ Defense 100 เลือดเยอะๆ โอเค มา เดี๋ยวยิงธรรมดาก่อนเนาะนี่ buff ใช่ไหมโอเค ยิงธรรมดาก่อนครับ ก็ประมาณนี้เนาะ น่าจะประมาณ10,000 กว่าเนาะเพราะมันยิงเบิ้ลนะครับ โอเค ต่อมาใช้ skill นะครับ อันนี้ skill ที่1เนาะ 68,000ผมให้ดู skill ก่อนนะครับ skill ผม up แบบนี้นะ skill แรกผม up แค่8นะครับผมที่เหลือก็เต็มเนาะมาครับ ต่อมาก็ skill นี้เดี๋ยวผมถอยก่อน skill นี้มันใช้ นี่เยอะอะ ถอยก่อน โอเค ไป ก็101,000นะครับแสนกับ16,000นะครับ ต่อมา skill นี้น่าจะล็อกขาด้วยนะ เดี๋ยวมาดูครับ ปึ๊บ 500,000นะครับ ยังแบบติด 500,000มาให้ดีใจนะครับ คือแบบมันไม่ถึงล้านก็ยังติด เกินครึ่งล้านมา ก็ยังถือว่าโอเคนะครับ เอาละต่อมา skill นี้นะครับ มา ทำไมมันเบากว่า skill เมื่อกี้อะ อ๋อ หรือว่ามันเมื่อกี้มันติด อันนี้ป่ะ ไม่ใช่ครับอันนี้ติดล็อกน่าจะนี้ป่ะ ติดอะไรก็ไม่รู้นะครับสถานะสักอย่างหนึ่งแล้วลอง skill นี้เข้าไป ยังไง อ๋อพอติดสถานะเราก็ไปเป็นล้านได้เหมือนกันนะครับ โอเคต่อมาครับตัวนี้ โอ้โหต้องเดินไปใกล้ๆเหรอ มันจะเป็นหุ่นนะครับนี่ คอยยิงนะครับ ยิงเรื่อยๆอ้าวยิงทีเดียวเองเหรอหุ่นไลกา โอ้เบาจัด ต่อมานะครับจะ buff แล้วเนาะ buff ครับปั๊บเขาให้ โดดดึงดังดึงดังเลยท่าดูดีอ่ะลืมซูมดูมัวเล็งอยู่นะครับมายิงก่อน โอ้20,000กับ50,000เลยเนาะยิงทีละแสนเลยนะครับถ้าติดขี้ม่วงนะ นี่ขี้ม่วงครับ100,000เลย ต่อมาก็ skill นี้ครับ ไป skill แรกก่อนดี skill แรกก่อนครับ 70,000ครับแล้วก็อัด skill 2เข้าไปครับ 100,000นะครับผมอัด skill 3เข้าไปครับ 500,000นะครับอย่ารีรอครับอัด skill นี้เข้าไปอีก เดี๋ยว ทำไมมันเบาอ่ะ เมื่อกี้ล้านหนึ่งเลยไม่ใช่หรอ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ลองอัด skill นี้ก่อนนะครับปึ๊บ โอเค แล้วก็เอา skill นี้ cooldown อีกลองอันนี้ก่อนแล้วกัน อันนี้มันต้องสูงกว่า500,000แล้วอ่ะ700,000แสดงว่ามันรอ cooldown ลองอันนี้นะครับ 1,200,000ต้องอย่างนี้ดิ โอเคเดี๋ยวใช้ skill 1ใหม่แล้วก็เดี๋ยวไปใช้หุ่นนะครับ ปึ๊บ จึ๊บแล้วก็ใช้หุ่นครับ สร้างขึ้นมา โปกเป๊กโปกเป๊ก 270,000เองนะครับ ก็ มี skill เดียวเลยครับสำหรับน้อง Daisy เนาะ เหมือนกับว่า มันมี cooldown อยู่อะครับ แล้วเราจะดูรู้ได้ไงว่ามันติดไม่ติดแต่ขออีกทีนะครับ มันไม่ เนี่ยมันไม่ขึ้นข้างบนนะครับปกติถ้าอ๋อนี่1 นาทีนะครับ1 นาทีความจริงมันก็ต้องแรงมันต้องอยู่ทัน3 skill เปล่าอ่ะ มันทัน3 skill นะแล้วทำไมมันเบาอ่ะ600,000ครับ30 กว่าวิครับลองดู เฮ้ย ก็ได้อยู่นะ คือถ้าทำ combo ผมว่าโอเคเลยอ่ะ คือ skill แรกอัดเข้าไป skill 2 3 4อัดเข้าไป เอ้ย เท่อยู่นะครับ ก็ 2-3 ล้านอยู่นะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเวลายิงคีน้องยิงอย่างแรงอ่ะ ถ้า buff เข้าไปนี่น่าจะแรงกว่านี้อ่ะ ใช้ได้อยู่นะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้เนาะ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับผม ใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย เจอกันครับ